แซน วิศาพัชฟาดจุกผู้ใหญ่แบบคุณปล่อยให้ความโลภนำทาง ไม่รู้แซะใคร เรียกว่าออกมาโพสต์ข้อความเดือดผ่านอินสตาแกรมแบบไม่มีแผ่วจริงๆค่ะสำหรับแซน วิศาพัชหลังมีเรื่องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดแซน วิศาพัชได้โพสต์ภาพตนเองคู่กับสาวกระติก อิสริน และทนายพร้อมแคปชั่นเดือดถึงคู่กรณีว่า ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงไม่ทัก เพราะน่าแปลกใจกว่าที่ผู้ใหญ่แบบคุณ ปล่อยให้ความโลภนำทางแทนความถูกต้องแฮชแท็กคิดจะขุดอย่าขอให้เราหยุดนะคะ อีกทั้งแซนยังโพสต์สตอรี่เป็นข้อความเดือดถึงคู่กรณีอีกว่า เจ้าพ่อสื่อเมื่อไทยเคยบอกแซนให้หยุดแซะผู้จัดอาวุโส ด้วยเหตุผลว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้ว ขอถามกลับว่าทำไมเขาถึงยังแซะและแฉแฟนใหม่ของอดีตสามีทั้งที่เขาก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว อัยการสั่งฟ้องผู้จัดข้อหาฟ้องเท็จและหมิ่นประมาทแต่ไม่มีสื่อช่องไหนนำเสนอ สื่อไทยเลือกปฏิบัติ แซนก็มีธงไม่ต่างกับคุณ แค่คำขอโทษไม่พอ เพราะผ่านมา1 ปี 1 เดือน ไม่มีแม้แต่คำขอโทษจากคุณและอดีตสามี